ยะเมื่อกี้สีอะไรคะ สีขาว มันก็จะขาวแล้วมันจะค่อยโตขึ้นเนาะมันก็จะขาวขาวเล็กจากน้ำตาลใช่ไหมคะมันก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วก็จะเริ่มโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นใช่ไหมคะช่วงสัปดาห์ที่2พอมันถึงไซส์ใหญ่แล้วมันมีตัวใดตัวหนึ่ง ตรงนู้นต้องบอกแบบนี้นะการที่มันเห็น3สีนี้ไม่ใช่มันคนละอายุนะคะมันอายุเท่ากันนี่ย้อนกลับไปตอนแรกถ้ามันอายุเท่ากันเป็นไงคะเราจะต้องเก็บไข่ ทุกวันถูกไหมถ้าเก็บไข่ทุกวันปั๊บมันก็อายุเท่ากันถูกไหมคะ ทีนี้พอหลังจากที่เราเลี้ยงมาถึงระยะเป็นสีขาว พอมันเริ่มมีในสีขาวแล้วนะคะเริ่มมีออกมาให้เห็นเป็นสีน้ำตาลสีเทาสีดำมันเริ่มเปลี่ยนสีไประยะนี้แล้วพอเริ่มเห็นเป็นน้ำตาลเทาดำค่ะอาจจะไม่ต้องรอให้มันดำเยอะแบบนี้นะเริ่มเป็นแค่เป็นน้ำตาลเป็นเทาอ่ะให้หยุดให้อาหาร หยุดให้อาหารนะคะนี่ต้องบอกเนาะ
ตัวมันเริ่มสุกเริ่มสุกแล้วมันแค่
ให้เขากินอาหารในกระบะที่เหลือให้หมด
เข้าจะสร้างใหม่
ดียังไงดีตรงที่ว่ามูลค่ะมูลที่เราได้มันจะไม่มีอาหารปน มันจะมีแค่หนอนกับมูล นะคะ หยุดให้อาหารเพราะระยะเนี้ยเขาเตรียมจะเข้าเป็นระยะดักแด้แล้วเราให้อาหารไปอ่ะถ้าพูดแต่วัยนี้ก็เหมือนวัยผู้ใหญ่สังเกตไหมคะพอเราเริ่มอายุมากเรากินเหมือนเดิมเหมือนตอนวัยรุ่นไหมเราก็ไม่กินเหมือนเดิมใช่ไหมคะกินน้อยลงนะคะเห็นแบบนี้ปั๊บต้องเริ่มหยุดให้อาหารค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดบางคนบอกนุชบอกว่าหยุดให้อาหารปุ๊บแต่เราก็เห็นเขาแบบเหม็นกินต่อเราก็เติมให้ได้เติมแบบแต่เติมนิดเดียวเติมให้กลับไปสู่เหมือนตอนเป็นอนุบาลเติมแบบไม่ต้องเยอะนะคะอันนี้นะคะ อันนี้ค่ะเห็นไหม มีพฤติกรรมอันนึงโผล่มาเนี่ยค่ะเห็นไหมคะว่าอันนี้เขาไม่ใช่หนอนขาวอย่างเดียวนะดูไหมคะเขาเริ่มเห็นเป็นอะไรคะเริ่มเป็นดำเป็นเทา อันนี้ เขาเตรียมที่จะเป็นเข้าเป็นระยะเป็นเตรียมเป็นดักแด้แหละเห็นไหมคะว่าอาหารเขาไม่คิดสนใจอยู่ในอาหารเลยเขาหนีไปอยู่ด้านข้างเห็นไหมคะฉันก็ไม่ต้องการอาหารแล้วอันนี้เขาคือให้ยังให้เยอะอยู่เห็นไหมคะเขาก็หนีเตรียมหนีแล้วนี่ถ้ามีเป็นไม้มาพาด ตรงปากภาชนะนี้เข้ามาเนี่ยมันเดินไต่ออกไปข้างนอกเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้คือแบบพร้อมจะไปแล้วนี่เขาก็พยายามแบบว่ายกขึ้นสูงอาจจะมีแบบเตรียมไปได้เลยนะคะอันนี้เนาะต้องบอกว่าเขาเป็นระยะที่เขาไม่ต้องการอาหารแล้วนะคะ ถ้าเรายังใส่ไปเป็นไงคะในเนี้ยมันต้องผสมกับมูลไปด้วยถูกไหมมันก็จะมีอาหารปนกับมูลบางทีเราไปจำหน่ายมูลก็เลยมีกลิ่นเหมือนเป็นกลิ่นเน่ากลิ่นบูดเพราะมันยังมีอาหารอย่าลืมว่าตอนระยะเนี้ย มูลเนี่ยเราไม่มีหนอนแล้วใช่ไหมคะเพราะหนอนเราร่อนแยกไปเราไม่มีน้ำลายของหนอนมาช่วยกำจัดเชื้อราแบคทีเรียในมูลแล้วนะคะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้บางทีมูลที่เราได้มาเนี่ยมันมีกลิ่นมีเหม็นในจุดนี้นะคะ เนี่ยค่ะก็กลับมาสู่ตรงนี้ที่บอกว่าบางที่เนาะอย่างอันนี้ที่เกาะสีชังที่ชลบุรีเนาะเขาก็มีเหมือนเป็นแบบว่าทำเป็นภาชนะแบบนี้เลยค่ะมีเป็นช่องด้านข้างแล้วก็มีแบบเลี้ยงแบบนี้พอตัวไหนที่มันพร้อมที่จะเป็นเข้าเป็นเตรียมดักแด้มันก็จะไต่ออกมาเนี่ยค่ะไต่ออกมามันอยู่ด้านข้างเขาก็จะเก็บตรงเนี้ยไปบ่มเป็นระยะดักแด้ไปเลยนะคะ หรือเกษตรกรบางรายค่ะนะคะเขาก็จะเป็นเลี้ยงแบบนี้เขาก็จะแค่เอาไม้มากั้นแบบนี้ค่ะไม้มากั้นแบบนี้แล้วก็พอตรงนี้ปั๊บถึงให้อาหารอยู่แต่ตัวที่มันพอมันเข้าได้บางทีมันก็หนีคานหนีเพราะมันไม่ต้องการความชื้นกันแล้วแต่ว่าอย่าลืมว่าของคนนี้เขาไม่สามารถเก็บมูลได้เลย นะคะมูลมันเสียไปเลยคือแบบเขาจะเอามูลไปใส่ในพืชปลูกไม่ได้แน่นอนกรณีเคสแบบนี้ใช่ไหมคะ นะคะเขาก็ปึ๊บออกมาเขาก็เก็บตัวเนี้ยไปเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้นะคะหรือเอาไปให้เป็นอาหารสัตว์ได้นะคะ อย่างที่นุชบอกเลยว่าถ้าเราต้องการได้ทั้งมูลด้วยและทั้งนั้นด้วยเราต้องทำเหมือนที่นุชบอกเนาะพอเริ่มเป็น3สีต้องหยุดให้อาหารแล้วนะคะ ทีนี้มาถึงตรงขั้นตอนร่อนอย่างที่บอกว่าถ้าเราเลี้ยงดีใช่ไหมคะเหลือแต่มูลกับหนอนหนอนมันไต่เราแค่มีนั้นมาให้มันไต่หนีไปปั๊บเราแทบจะไม่ต้องมาผ่านกระบวนการร่อนเลยถูกไหมคะมันก็จะเหลือแต่มูลแล้วก็หนอนก็คือไปเก็บไปเลยแต่ถ้าบางคนเนาะไม่ได้แบบว่าให้อาหารหยุดให้อาหารตั้งแต่แรกอะค่ะมันก็จะมีปนอยู่มันก็ต้องมาผ่านกระบวนการในการร่อนตรงนี้ทีนี้ซึ่งตอนช่องที่มันลอดออกมามันอาจจะมีทั้งมูลแล้วก็มีทั้งที่เป็นเศษอาหารยังเหลืออยู่ถูกไหมคะเนาะ นะคะแต่ทีนี้วิธีการร่อนแยกนี่พูดกรณีที่แบบว่าต้องได้ร่อนเนาะก็จะมีการใช้แบบง่ายๆอย่างที่บอกว่าย้อนกลับไปไม่อยากให้เสียต้นทุนมากนะคะก็จะมีเหมือนเป็นใช้เป็นไอสแลนพลาสติกแบบนี้นะคะที่มีรูหลักการคือก็แค่ว่าให้สามารถเป็นเศษหรือมูลอ่ะมันลอดผ่านรูได้แล้วก็มีหนอนค้างอยู่ข้างบนแบบนี้แล้วก็ร่อนแยกใช่ไหมคะหรือว่าใช้กระจาดแบบนี้นะคะร่อนเนาะกระจาดล้างผักเราเนี่ยนะคะ นี่พอได้มาทำยังไง เราต้องนึกแล้วค่ะว่าเราจะทำอะไรถ้าเราต้องการเอาไปเป็นอาหารสัตว์ก็เอาไปเป็นได้เลยแต่ว่าต้องบอกว่าส่วนหนึ่งเราก็ต้องเก็บเป็นพ่อแม่พันธุ์ถูกไหมคะฉะนั้นเนี่ยสัดส่วนในการที่จะเก็บไปเป็นใช้เป็นประโยชน์ไปเลยหรือว่าเอาไปแปรรูปกับการที่เป็นเลี้ยงเป็นพ่อแม่พันธุ์เนี่ยอย่างน้อยๆค่ะ 50% เนี่ยก็ควรจะเก็บไปเป็นพ่อแม่พันธุ์นะคะแล้วไอ้ตรง 50% เนี่ยจะแบบว่าเอาไปเป็นแปรรูปหรือจะเอาไปเป็นอาหารสัตว์แล้วแต่เราเลยนะคะหรือเก็บเป็นพ่อแม่พันธุ์ถ้าเลี้ยงใหม่ๆเนาะเรายังมีตัวแบบพ่อแม่พันธุ์ไม่เยอะเนี่ยค่ะเราก็เอาเป็นพ่อแม่พันธุ์ทั้งหมดเลยก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ มาถึงระยะดักแด้เนาะเมื่อกี้อะค่ะมันยังไม่ถึงเป็นระยะดักแด้นะคำว่าเป็นดักแด้นี่คืออันนี้มันยังเคลื่อนไหวอยู่ถูกไหมคะแต่ถ้ามันเป็นระยะดักแด้จริงๆค่ะเขาจะเปลี่ยน อะไรคะ เอามาวางแม่เหรอคะ <laughs> ถ้าเป็นระยะดักแด้ค่ะเขาจะเป็นตัวสีดำสนิทจากที่เมื่อกี้เป็นน้ำตาลเทาดำเขาจะเปลี่ยนเป็นดำสนิทแล้วก็ไม่เคลื่อนไหว นะคะถ้าเห็นว่าไม่เคลื่อนไหวนั้นคือให้นับวันที่เขาไม่เคลื่อนไหวเลยนะคะเป็นวันที่เขาเข้าดักแด้สมบูรณ์นับเป็นดักแด้วันที่1นะคะไม่งงเนาะนะคะลักษณะนี้ค่ะนะคะเมื่อกี้เป็นน้ำตาลดำนี้มันจะดำสนิท นะแล้วก็ไม่เคลื่อนไหวค่ะดูแล้วเหมือนตายหลายคนอาจจะบอกเคยเจอแบบนี้ตามพื้นตามอะไรอยู่แถวบ้าน มันไม่ได้ตายนะคะมันยังอยู่เนาะมันพักตัวนะคะดูแล้วมันเหมือนพักตัวแต่ว่าในร่างกายของตัวเขาอ่ะเขาจะมีแบบว่าเหมือนสร้างเป็นปีกสร้างเป็นขาเพื่อจะเป็นพ่อแม่พันธุ์ต่อนะคะ ลักษณะก็จะแบบนี้ค่ะเราก็ต้องส่วนไปท้องเขาจะแบบเป็นหงิกลงแบบนี้นิดนึงนะคะ ทีนี้ระยะนี้ค่ะเนาะเห็นไหมหนอนไม่เคลื่อนไหวนิ่งเหมือนตายแต่ไม่ได้ตายนะนิ่งเหมือนตายนะคะแล้วก็ระยะนี้ค่ะเขาชอบยังไงคะจริงแล้วเขาชอบที่เงียบสงบเนาะที่มืดนะคะ ถ้าระยะดักแด้เนาะถ้าเราไม่ผ่านกระบวนการบ่มเราไปตั้งไว้ที่โล่งแจ้งก็ได้ค่ะแต่เปอร์เซ็นต์การฟักมันจะต่ำเปอร์เซ็นต์การออกมาเป็นพ่อแม่พันธุ์มันจะต่ำเนาะจริงเขาต้องการที่มืดที่สงบเนาะฉะนั้นเราก็ต้องมีกระบวนการในการบ่มดักแด้ หนูต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ควรจะยกอย่าลืมนะคะว่าระยะดักแด้เนี่ยเขาจะกินเวลาประมาณ สัปดาห์หรือ2สัปดาห์แล้วแต่ว่าเราจะเลี้ยงเขาแบบยังไงเนาะถ้าเลี้ยงได้ดีค่ะ10วันเขาก็ออกเป็นดักแด้แล้วเนาะแต่บางทีถ้าเกิดนานหน่อยก็2สัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือประมาณเราๆนี้นะคะ ทำไมเราต้องบ่มนะเพราะว่ามันจะมีช่วงเนาะอย่างที่บอกช่วงที่เขาพัฒนาเพื่อเป็นขาเป็นปีกใช่ไหมคะถ้าเราเอาเป็นกระบะดักแด้เนี่ยเข้าไปในกรงบินเลยแล้วกรงบินเราอยู่กลางแจ้งอยู่ในที่ที่แบบฝนตกฝนสาด อย่าลืมนะคะว่าระยะดักแด้เป็นไงคะต้องการที่แห้งที่เป็นมืดใช่ไหม ฝนสาดก็เป็นไงแล้วคะ ไม่แห้งแน่นอนใช่ไหมมันก็ฟักอยู่ค่ะแต่ว่ามันก็เปอร์เซ็นต์การฟักก็ต่ำเนาะเราอุตส่าห์เราได้ตั้งเยอะแล้วเราก็ต้องแบบว่ารักษาสภาพนะคะเราก็ต้องมาเหมือนเป็นมีบ่มแบบนี้นะคะก็แค่ปิดอันนี้คือไม่ได้ให้น้ำไม่ได้ให้ความชื้นนะคะแค่เอาผ้าคลุมเพราะอะไรคะให้มันมืด
คุมทั้งหมดหรือว่ายังไง
ค่ะ คลุมทั้งหมดค่ะคลุมทั้งภาชนะอันนี้นุชเปิดให้ดูเฉยๆแล้วก็ถึงเวลาก็เอาผ้าแค่แบบมาปกคลุมทั้งภาชนะเลยแค่ให้มันมืดทีนี้เวลาอันนี้ค่ะบางคนบอกว่า ปิดโดยใช้เหมือนเป็นพลาสติกไวนิลหรืออะไรก็ได้ไหมนุชบอกว่าพลาสติกไวนิลอ่ะมันไม่ได้ระบายอากาศอย่าลืมว่ามันมีสิ่งมีชีวิตยังไงการที่แบบว่าถึงบ่มอะไรเงี้ยค่ะมันต้องให้ระบายอากาศเนาะฉะนั้นในการที่มันเป็นผ้าขนหนูหรือเป็นผ้าอะไรที่มันโปร่งอะค่ะมันก็ทำให้ระบายอากาศดี
อาจารย์ครับ
นะคะค่ะ
สแลนดำก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะให้ใช้ระบายอากาศดีหรือว่าถ้าใครมีเหมือนเป็นมุมห้องแบบมืดแบบไม่ได้เปิดไฟเงี้ยเอาไปไว้ได้เลยแต่ว่าก็ต้องกันมดอยู่นะคะเพราะว่าอย่าลืมว่าแต่ละบ้านก็มดต่างกันเนาะถ้าเกิดเรามั่นใจว่าบ้านเราไม่มีมดชัวร์อย่างเงี้ยนะคะก็ปลอดภัยนะ ทีนี้มีอันนึงนี้รู้ได้อาจารย์ยุพาให้บอกด้วยเป็นไอเดียของบ้านพี่จิตอารีพี่จิตอารีเขาก็เอาไอ้กระบะดักแด้ค่ะใส่ในกรงบินตั้งแต่แรกเลยนะแต่ว่าพี่เขาทำแบบนี้ค่ะเป็นไม้ ปิดแบบนี้ค่ะ6ด้านแบบนี้ไว้ใช่ไหมคะมันก็คือ1คือมันระบายอากาศใช่ไหมคะ2คือมันมืดแล้วถูกไหมคะมันไม่โดนฝนสาดโดนอะไรแน่นอนเพราะมันถูกปิดไว้ใช่ไหมคะ แล้วก็มีช่องนี้หน่อยนึงเนาะพอถึงตอนที่มันออกมาจะเป็นตัวพ่อแม่พันธุ์มันก็บินออกหาแสงคือปกติแล้วแมลงค่ะเวลามันหลังจากที่มันออกมาจากดักแด้มันจะหาแสงมันก็จะบินไปตามทิศทางแสงเข้าไปอยู่ในกรงบินตรงนี้เลยนะคะนี่คือหลักการทีนี้บางคนบอกว่าถ้าไม่ได้ทำแบบพี่จิตอารีเป็นเอาไปวางไว้ในห้องบ่ม จะดูยังไงรู้ได้ยังไงว่ามันพร้อมที่มันจะออกมาแล้วถูกไหมคะบางคนอาจจะมีข้อสงสัยเนาะก็คือ อย่าลืมที่นุชบอกเนาะว่ามันต้องเกิน7วันแน่นอนถูกไหมคะช่วงดักแด้เนาะมัน10ถึง14วันหรือ14ถึง18แล้วแต่ว่าเราเลี้ยงแบบไหนเนาะยังไงมันก็เกินสัปดาห์นึงอยู่แล้วเราก็เอาไปบ่มไว้ใช่ไหมคะสัปดาห์หนึ่งจำได้ไหมคะกลับมาอยู่หลักการเดิมถ้าเรารู้เวลาที่แน่นอนเป็นดักแด้เนาะนิ่งแล้ววันแรกให้นับเป็นวันที่1ถูกไหมคะแล้วก็นับไปสมมติวันนี้เท่าไหร่วันนี้วันที่7วันที่14ใช่ไหมคะ14ตุลาคมนะคะสมมติว่าวันนี้เป็นวันที่เข้าดักแด้วันแรกนะวันที่14ตุลาคมเราก็ลองไปแง้มผ้าดูใช่ไหมคะแง้มผ้าดูปุ๊บถ้าเราเริ่มเห็นเนาะเริ่มเห็นวันที่14 15 16ก็คือเปิดดูทุกวันวันไหนก็ตามที่เราเริ่มเห็นตัวแรก เนี่ยมันออกมามันเกาะข้างภาชนะแมลงค่ะเวลามันออกมาจากดักแด้ใหม่ๆมันจะยังไม่ได้บินเลยมันต้องรอให้เลือดในตัวมันเนี่ย ไหลไปตามเส้นแนวปีกเพื่อพร้อมให้ปีกแข็งแรงขาแข็งแรงเพื่อพร้อมที่จะกระพือเนาะฉะนั้นเนี่ยค่ะตรงระยะเนี้ย มันก็จะเกาะก่อนนะคะถ้าเราเริ่มเห็นตัวแรกเกาะแบบนี้ค่ะให้เรายกไอ้ถาดดักแด้ค่ะ นะคะออกมาไว้ในกรงบินเลย นะคะ เพราะว่าไม่เกินวันหรือ2วันมันจะออกมาทั้งหมดเลยค่ะ เพราะอะไรเพราะอย่าลืมว่ามันอายุเท่ากันอย่างที่นุชบอกถูกไหมคะมันก็จะมีตัวหน่วยกล้าตายที่แข็งแรงออกมาก่อนอย่างมากก็ไม่เกิน2วันมันก็จะออกมาเป็นพ่อแม่พันธุ์หมดทั้งกระบะนะคะ
เราต้องเปิดได้
เปิดได้ค่ะหรือตอนที่เอาไปวาง ในถ้าเกิดมันยังออกมาสมมติในกระบะมีประมาณ1,000ตัวสมมติที่ตักนะคะเพิ่งออกมาตัว2ตัวแบบนี้ค่ะเราก็เอาไปวางในกรงบินได้เลยแต่ว่าให้เรายังปิดผ้าไว้ก่อนก็ได้แต่ว่าให้เราเปิด มันเป็นรูอะค่ะรูที่มุมอันนึงเนาะให้เหมือนเป็นช่องแสงพอมันพร้อมแล้วปั๊บมันก็จะบินขึ้นมาอยู่ในกรงเองแบบนั้นนะคะ อันนี้เป็นข้อควรระวังซึ่งส่วนใหญ่นุชก็บอกไปหมดแล้วนะคะเรื่องสารกำจัดเนาะเรื่องอันนี้เป็นอาการที่เกิดที่หนอนเนาะไม่ว่าจะเป็นอาหารแห้งอาหารน้อยใช่ไหมคะหรือว่าเป็นหนอนหนาแน่นอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้ค่ะที่สำคัญคือต้องเตรียมอาหารสำรองไว้กรณีที่หนอนเขาแบบว่าเกิน7วันแล้วเนี่ยเราต้องเตรียมไว้เลยนะคะแล้วก็ให้ระวังด้วยว่าเรื่องแต่ละที่เลยอันเนี้ยไอ้บรรทัดสุดท้ายนี่แล้วแต่พื้นที่เลยนะคะบางที่มีหนูบางที่มีแมวมีไก่อะไรแบบนี้นะคะต้องระวังเลยเนาะว่าเราจะ ทีนี้มาถึงกี่โมงแล้วคะหิวข้าวกันบ้างยังคะเกือบเสร็จแล้วนะคะ ได้เนาะได้เนาะ นะคะนี่มาถึงตรงกระบวนการนี้ตรงนู้นจะให้ดูไว้เกิดว่ากรณีที่บางคนเลี้ยงเยอะนะคะเลี้ยงแบบเยอะๆเราจะมานั่งร่อนนั่งอันนั้นไม่ได้เก็บเกี่ยวยากเนาะมันก็จะมีเป็นเครื่องทุ่นแรงเครื่องช่วยนะคะอันนี้คือกรณีที่แบบคนแบบต้องการเป็นผู้ประกอบการจำหน่ายในรายใหญ่เนาะหนูก็แนะนำให้อันนี้คือจะเป็นเหมือนเครื่องร่อนแยกนะคะหลักการเขาก็จะมีเป็นชั้นๆแบบนี้นะคะอันนี้คือดัดแปลงมาจากเป็นเครื่องเหมือนร่อนข้าวอะนะคะ อันบนก็จะเป็นตะแกรงรูยาวแบบนี้ค่ะเนาะคือตัวหนอนเขาก็สามารถลอดผ่านได้ เศษอาหารเศษอะไรที่เป็นกากเนาะกรณีที่เราแบบว่าไม่ได้เตรียมอาหารดีเนาะมันก็จะเหลือเศษกากเศษแบบว่าเป็นก้านพืชก้านอะไรอยู่นะคะมันก็จะค้างอยู่ข้างบน หนอนมันก็จะ ลงมาตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วตรงนี้ค่ะมันก็จะมีตะแกรงอีกอันหนึ่งชั้นหนึ่งก็คือเป็นตะแกรงรูกลมแบบนี้นะคะมูลมันก็จะลงมาข้างล่างก็แยกเป็น3อันนี่คือเป็นนี้ค่ะเป็นหนอนเป็นมูลแบบนี้แล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้เลยอันนี้มันจะดีตรงยิ่งถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงแบบว่าหยุดให้อาหารตั้งแต่เป็นน้ำตาลขาวดำที่นุชบอกเนาะมันก็จะเหลือแค่หนอนกับมูลถูกไหมคะแล้วมูลที่ได้ออกมานุชต้องบอกเลยว่ามันมูลมันแทบจะแบบว่าไงคะไม่มีความชื้นเลยมูลมันจะแห้งพร้อมที่จะแบบว่าเอาไปใช้ประโยชน์ได้เลยนะคะ
อาจารย์ครับ
ค่ะ
มูลมันนี่ได้เท่าไหร่ถ้าว่าเทียบกับอาหารที่ให้แต่หรือน้ำหนักตัว
ปกติแล้วถ้าเกิดว่าอาหาร3
เป็นมูลเท่าไหร่
ถ้าอาหาร3ถ้านุชจำไม่ผิด3 ถึง 5เป็นหนอน1กิโลมันก็จะได้มูลประมาณ3เท่าของหนอน1กิโลเหมือนกัน ค่ะ อาหาร3 ถึง 5กิโลเท่ากับ
เท่ากับอาหาร
หนอนสด1แล้วแต่มันจะน้อยกว่าอาหารนิดนึงอะค่ะมูลมันประมาณส่วนใหญ่ประมาณ3เท่าของน้ำหนักหนอนที่ได้ ค่ะ
ไออาหารที่ feed กับที่เป็นมูลเนี่ย drop ลงไปสัก 80% 20% ประมาณ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็ save สัก70นะอาจารย์นะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ แต่นั่นคือต้องมั่นใจว่าอาหารเราเตรียมนะคะหนูต้องบอกก่อนว่าถ้าอาหารถ้ามูลที่มันสมมติว่าบางทีน้ำหนักมันออกมาแต่ว่าดูเหมือนเยอะเนี่ยแสดงว่ามันมีอะไรผิดปกติแล้วถูกไหมคะเพราะมันอาจจะปนอาหารอะไรด้วยถูกไหมคะ นี่มาถึงตอนกระบวนการในการที่แบบว่า ตอนใช้เนาะหนูต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วค่ะเกษตรกรส่วนใหญ่เนาะเราก็ไม่อยากให้ไปแปรรูปไปยุ่งยากมีเครื่องไม้เครื่องมือยากใช่ไหมคะเพราะส่วนใหญ่เราให้เป็นอาหารสัตว์เราก็ให้เป็นแบบสดๆให้สัตว์เลี้ยงเรากินได้เลยนะคะแต่อย่าลืมอย่างที่นุชบอกว่าหลักการก็คือว่าให้ดูระยะใช่ไหมระยะของสัตว์ด้วยว่าเป็นระยะไหนเป็นลูกไก่ก็ต้องให้หนอนตัวน้อยตัวไซส์5วัน7วันเราก็ไม่ควรให้ไอ้ไซส์ใหญ่แบบนั้นเนาะมันก็ได้นอกจากมันจะไม่กินน้ำหนักจะวิ่งหนีด้วยซ้ำนะคะ <laughs> ตกใจ เพิ่งฟักมาจากแม่แล้วก็มาโดนอะไรเนี่ยตัวอะไรนี่ใช่ไหมคะ นี่ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะแบบว่าเราผลิตเยอะๆใช่ไหมคะแล้วเรามีสัตว์เลี้ยงแค่10ตัวเรายังใช้แค่นิดหน่อยก็เราให้เก็บไว้ได้นี่การเก็บอะค่ะเนาะเวลาเราเก็บเราก็เก็บเป็นอันนี้คือเก็บเป็นแบบสดแต่เก็บเป็นแบบสดก็ไม่ได้หมายถึงว่าหนอนที่มันยังดิ้นๆอยู่มาแพ็คเลยไม่ใช่นะคะเราก็ต้องไปต้ม ไปเป็นต้มน้ำร้อนต้มเป็นหม้อน้ำร้อนนะคะปล่อยให้มันเดือดนะ ไม่ต้องเอาไปใส่ตั้งแต่แรกตอนที่ยังแบบไฟยังไม่ได้ขึ้นร้อนไม่ต้องนะคะรอให้มันเดือดก่อนรอให้เป็นแบบว่าฟองน้ำเดือดปุดๆใช่ไหมคะแล้วเราก็ใส่ไอ้เนี่ยค่ะใส่หนอนที่มันเป็นๆเนาะใส่เข้าไปแล้วก็คนแป๊บเดียวค่ะมันก็ตายแล้วจากนั้นเราค่อยเอาตัวเนี้ยค่ะมาสะเด็ดน้ำเนาะมาใส่กระจาดสะเด็ดน้ำใส่น้ำนิดนึงแล้วก็มาแพ็คใส่ถุงพลาสติกนี่เวลาเก็บก็ไปแยกเก็บเป็นแบบ4องศา 20นะคะ4องศาเนี่ยถ้าเป็นตู้เย็นธรรมดาบ้านเรามันคือช่องฟรีซข้างบนเพราะข้างล่างมันคือ10องศา นะคะเนาะไอช่องที่เราแช่น้ำปกติเนี่ยมัน10องศาข้างบนก็คือเป็น4องศาเนาะแล้วก็มันก็จะเก็บได้ประมาณเดือนนึงนะอาจจะมากกว่านั้นก็ได้แล้วแต่นะคะแล้วก็ข้างล่างลบ20ตรงนี้ก็จะเก็บได้นานนานมากกว่าปีนึงอยู่นะคะ อันนี้ ถ้าเก็บแบบหนอนสดไม่อยากเก็บเป็นหนอนสดอยากเก็บเป็นแบบแห้งหรืออยากแปรรูปนะคะเราก็จะมีกระบวนการในการทำแห้งเนาะเราทำยังไงนะคะเราก็ผ่านกระบวนการนี้เนาะมันมี4แบบนะคะแบบแรกก็คือตากแดดแบบที่2คือใช้ตู้อบลมร้อน แบบที่3คือใช้พาราโบลาโดมหรือตู้อบแสงอาทิตย์แล้วก็แบบที่4คือใช้เครื่องอบไมโครเวฟนะคะแล้วแต่เราใช้วิธีไหนเนาะ มาดูแต่ละวิธีค่ะ วิธีแรกคือการตากแดดเนาะการตากแดดมีข้อดีคือ1ไม่ได้เสียต้นทุนค่าใช้จ่ายถูกไหมคะแต่ข้อเสียก็มีฟ้าฝนแบบตอนนี้เนาะเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็หยุดหมดเวลาแล้วคะพี่เดียวเนาะ อ๋อหนูว่าหนูไปชอบเดินชอบเดิน หนูชอบเดินหาแต่ละท่าน โอเคค่ะตากแดดเราก็จะมีเหมือนเป็นแผ่นไนลอนก่อนใช่ไหมคะเราก็ตากแดดเนาะแต่ตากแดด1ต้องระวังฟ้าฝน2คือระวังนกเนาะแถวบ้านเกิดบางทีมีนกเนาะวันแรกๆมันยังไม่มาหรอกค่ะมันยังไม่รู้ว่ามีเป็นแหล่งกินมันเนาะผ่านไปสัปดาห์นึงเถอะชวนเพื่อนมาพร้อมมากินตากตอนเช้าไป10กิโลกลับมาตอนบ่ายเหลืออยู่โลเดียวอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้ หนอนที่เราได้จากการตากแดดอะค่ะเนาะมันก็จะเป็นตัวแห้งๆตัวแบบรีบๆแบบนี้มันก็จะดูไม่สวยงามแต่ว่าโปรตีนอะไรมันก็ยังมีปกตินะคะ
แล้วต้องลวกก่อนหรือเปล่าคะต้มก่อนหรือเปล่า
จริงๆเราต้องลวกอยู่ค่ะลองนึกภาพถ้าเราไม่ลวก
ได้
<laughs> ขึ้นอยู่กับเราต้องบอกกันว่าขึ้นอยู่กับเราเลือกอุทัยบังอีกแล้วขึ้นอยู่กับเราเลือกระยะไหนไปทำแห้ง ถ้าเราเลือกระยะที่มันเป็นน้ำตาลเทาดำมันไม่ค่อยเคลื่อนที่แล้วนะคะก็คือตากได้เลยสดๆได้เลยแต่ถ้ามันเป็นระยะที่มันเป็นหนอนวัยรุ่นน่ะ คิดว่ามันจะอยู่ไหมคะ <laughs> นะคะ
บาปจานบาปประหารชีวิต
<laughs> วิธีที่2อันนี้ได้นี่ได้ถ่ายจากบ้านพี่จิตรดีอีกแล้วค่ะอาจารย์ยุพาแกชอบเอาใจใส่เนาะไปเห็นแต่ละที่นะคะ
ฆ่าสัตว์ประหารชีวิต
ต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดว่า มีเป็นแบบว่าเป็นแบบว่ามีงบทำเป็นเหมือนเป็นโรงอบแสงอาทิตย์แบบนี้นะคะหรือเป็นตู้อบไอ้ที่มันเป็นตู้ตากกล้วยเนาะที่มันมีขายเงี้ยค่ะก็คือใช้อันนั้นได้เลยนะคะแต่วันนี้พอดีอาจารย์ยุพาแกเห็นจากว่าเป็นไอเดียของทางบ้านพี่จิตรลีเขาจะเป็นเหมือนเป็นตัวพลาสติกไอโพลีคาร์บอเนตเนี่ยค่ะเนาะมาทำเหมือนเป็นตู้แบบนี้แล้วก็ใส่เข้าไปตากแห้งแบบนี้ค่ะเนาะพลาสติกนี้คือมันจะเป็นแบบว่าแสงมันจะให้ความร้อนส่องผ่านได้ใช่ไหมคะเราก็จะมีเหมือนเป็นรูเพื่อให้ไอน้ำความชื้นมันออกแบบนี้แล้วก็แห้ง ตัวหนอนที่ได้ออกมามันก็จะเป็นรีบๆแห้งๆเหมือนตากแดดเหมือนกันนะคะ อันนี้มาดูอันนี้ค่ะ อีกอันหนึ่งเนาะมันจะมีอีกวิธีหนึ่งใช่ไหมคะที่นุ้ยบอกตู้อบลมร้อนแต่ตู้อบลมร้อนมันจะมีราคานิดนึงนะขั้นต่ำๆมันก็เป็นแสนนะคะอันนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำเป็นผู้ประกอบการจริงไม่อยากให้ไปซื้อนะนุ้ยเลยไม่ได้บอกวิธีแต่ทีนี้ถ้าเกิดใช้ตู้อบลมร้อนนะคะอุณหภูมิที่เราตั้งอ่ะนุ้ยอยากให้ตั้งที่อุณหภูมิ 60 องศาเซลเซียสเพราะเป็นอุณหภูมิที่ทำให้โภชนาสารคือโปรตีนอะไรอย่างเงี้ยในตัวหนอนไม่ได้สูญเสียไปนะคะ อบกี่ชั่วโมงเนี่ยขึ้นกับหนอนเราอะค่ะเลี้ยงโดยอะไรต้องบอกเลยว่าถ้าเราเลี้ยงด้วยเป็นผักเป็นน้ำเยอะอะตัวหนอนมันก็จะมีน้ำเยอะแต่โดยปกติแล้วถ้าเป็นตู้อบลมร้อน60นุชบังไหมคะตู้อบลมร้อน60องศาค่ะปกติแล้วอะมันใช้เวลาก็ประมาณครึ่งวันหรือประมาณมากสุดก็วันหนึ่งก็แห้งแล้วอะค่ะแต่ระหว่างอบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตู้อบลมร้อนหรือแสงอาทิตย์น่ะเราต้องไปพลิกกลับด้วยนะคะเพราะอย่าลืมว่าเวลาแสงความร้อนมันลงมาปุ๊บเนี่ยความชื้นมันจะอยู่ข้างล่างถ้าเราไม่พลิกกลับเนี่ยมันก็จะแห้งแค่ด้านบนด้านล่างมันจะไม่แห้งทั้งตู้อบลมร้อนทั้งแสงอาทิตย์ต้องใช้วิธีต้องพลิกต้องไปพลิกบ้างนะคะ อ้าวลืมบอกถึงวิธี <laughs> อันนี้คือวิธีอบไมโครเวฟจะเห็นว่าวิธีไมโครเวฟอะค่ะมันเป็นการใช้เหมือนเป็นคลื่นไมโครเวฟใช่ไหมคะจะเห็นว่าเนี่ยค่ะหนอนเขาก็จะเป็นเนี่ยค่ะพองสวยเนาะ บางคนถามว่าแบบเอ้ยไมโครเวฟบ้านใช้ได้ไหมไม่ได้นะคะไมโครเวฟบ้านใช้ได้เนาะ มันก็จะมีหลักการนะคะมีหลายวิธีเนาะบางที่เนาะอย่างพี่นุชศิวพลนะคะเขาก็จะใช้เหมือนเป็นไฟสูงเนาะเขาเอาตัวหนอนที่แบบว่าผ่านหลังจากผ่านการที่แบบว่ามันน็อกให้มันตายแล้วอ่ะจะน็อกโดยใช้แบบว่าความเย็นหรือน็อกโดยการต้มร้อนเนี่ยนะคะเสร็จแล้วเขาก็เอามาวางในถาดเนาะในถาดที่เป็นแบบเพราะมันเป็นแก้วถูกไหมคะเข้าไมโครเวฟมันต้องเป็นแก้วเป็นภาชนะแก้วก็วางบางๆให้เป็นแบบบางๆนะคะแล้วก็เขาเปิดไฟแรงพี่นุชน่ะเขาจะนุชศิวพลนะที่เขาเลี้ยงจิ้งหรีดเขาจะเปิดไฟแรงเลยค่ะเพื่อแบบตอนแรกก็คือให้ไล่น้ำที่มันอยู่ตรงผิวหนอนออกไปก่อน เสร็จแล้วก็เปิดที่ไฟแรงเหมือนเดิมเนาะไฮความร้อนไหมคะแล้วก็ตั้งเวลาที่ประมาณ10วินาทีทีนี้ระหว่างที่มันเวฟเนาะเราจะมองเห็นไอ้ในเครื่องใช่ไหมคะมันก็จะเป็นไงคะพอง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 แบบนี้ใช่ไหม เราก็ไม่ต้องรอจนมันถึงสุดขีดพองระเบิดไม่ต้องนะคะพอมันเริ่มเหมือนพองจะไม่ไปไม่ได้แล้วหยุดเวลาบางทีอาจจะน้อยกว่า10วินาทีแต่เราตั้งไว้ทุก10วินาทีนะคะพอเห็นเริ่มประมาณเราก็หยุดไว้ก่อน แล้วมันก็จะหดถูกไหมคะแล้วก็เปิดอีกมันก็พองพองพองทำตรงนี้ประมาณสัก 2-3 รอบมันก็จะแห้งนะคะ อันนี้แล้วแต่แต่ละบ้านเลยเพราะนุ้ต้องบอกเลยว่าย้ำไปเลยว่าหนอนตัวเนี้ยเลี้ยงอะไรมันก็จะได้แบบนั้นฉะนั้นในตัวมันนะคะเนาะถ้ามันมีความชื้นเยอะหรือมันมีตัวแบบว่าเป็นโปรตีนเยอะอะไรเงี้ยมันการอบแห้งมันก็จะใช้เวลาต่างกันอันนี้คือต้องไปปรับสูตรของแต่ละท่านเองเลยนะคะแต่โดยหลักการมันก็จะประมาณแบบนี้นะคะ ทีนี้อาจจะคนจะบอกว่าเอ้ยทำไมมันสีต่างอันนี้คือเวลาเราขายเนาะเพื่อให้แบบมีสีสันใช่ไหมคะหรือว่าเป็นโปรตีนอย่างที่นุชบอกว่าหนอนตั้งแต่ที่มันเป็นระยะที่เป็นหนอนเล็กไปจนถึงโตอ่ะเปอร์เซ็นต์โปรตีนในตัวมันเนาะมันจะค่อยๆมากขึ้นใช่ไหมคะบางครั้งเพื่อเวลาการจำหน่ายเนี่ยถ้าทำเป็นหนอนหลายๆสีบางคนแบบว่าแพ็คอยู่ในบรรจุภัณฑ์แบบแยกเป็นชั้นดำขาวดำขาวอะไรเงี้ยเนาะมันก็ดูแบบเป็นสวยเป็นแบบเป็นแบบเคลือบช็อกโกแลตไหมอะไรแบบเนี้ยนะคะมันก็จะเป็นแบบการเหมือนกับเพิ่มมูลค่าแบบนี้ได้อีกนะคะอันนี้คือเขาก็ใช้หนอนที่ระยะไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้มาถึงมูล อย่างที่นุชบอกแล้วว่าถ้าเราหยุดให้อาหารตั้งแต่แรกค่ะแล้วมันเหลือแต่มูลกับหนอนอ่ะเวลามูลที่ได้ออกมาค่ะเราแทบจะไม่ต้องแบบไปร่อนแยกเลยเนาะมันก็เก็บเป็นมูลได้เลยแล้วก็มูลที่ออกมาถ้าเกิดเรามีการจัดการที่ดีอะค่ะ